ทำแบบนี้แล้วมันจะดีเหรอลูก
ดีสิแม่ ถ้าไม่ทำแบบเนี้ย เราจะมีเงินซื้อหวยเหรอ แม่ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะ
โอ้โห ถูกจังอะ ป้า ป้า
อืม
คิดเงินครับ
เอาหมดนี่เลยเหรอ ซื้อแล้วไม่รับคืนนะ
โอเคครับ
ทั้งหมดห้าตัว สามพันสองร้อยห้าสิบ
เอ้ยป้าทำไมแพงจังอะที่ป้ายมาร้อยห้าสิบไม่ใช่หรอ
อะไรกัน ป้ายร้อยห้าสิบไม่เห็นมีเลย
เอ้างั้นป้าตามผมมานี่เลย นี่ไงป้า เฮ้ย เมื่อกี้มันยังร้อยห้าสิบอยู่เลย ป้าแอบมาเปลี่ยนป้ายใช่ไหมเนี่ย
ฉันจะเปลี่ยนได้ไง ฉันนั่งหลับอยู่ที่โต๊ะเองก็เห็น
อะไรกันน่ะแม่ เสียงดังโวยวายเชียว
ก็ไอ้พ่อหนุ่มคนนี้นะสิ หาว่าแม่เปลี่ยนป้ายราคา เสื้อตัวหกร้อยห้าสิบจะให้แม่ขายร้อยห้าสิบ
อ้าวคุณ ทำไมคุณทำอย่างนี้อ่ะ คุณจะโกงคนแก่เหรอ ฮะ เจ้าค่ะเอ้ยมาดูคนขี้โกงแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยคุณไม่ต้องตะโกนแล้วหกร้อยห้าสิบก็แล้วหกร้อยห้าสิบครับ
เป็นไงแม่ แผนฉันสุดยอดปะล่ะ จากที่ขายไม่ได้ ไม่มีเงินเข้าร้าน ตอนนี้มีเงินเข้าร้านตั้งสามพันกว่าบาทแน่
เอ็งนี่มันฉลาดจริงๆเลยว่ะ เสื้อตัวห้าสิบบาท ขายได้กำไรตั้งสามพันแน่
ถ้าอย่างนั้นแม่ก็ เอาเงินมาให้ฉัน แบ่งกันคนละครึ่งจ้ะ
นางงก
แม่ เอามาเร็ว พันห้าแม่ เออแค่นี้แหละ ฉันจะได้เอาเงินไปแทงหวยต่อ เฮงเฮงรวยรวยรวยจ้า
เออนางแอน เอ็งแทงหวยที่ไหนวะเล่นได้ทุกวัน
โอ้ยแม่เดี๋ยวนี้เขาแทงออนไลน์กันแล้วจ้าเขาไม่เชยแบบแม่หรอกจ้ะ
แล้ววันนี้เอ็งไม่ขายก๋วยเตี๋ยวเหรอ
โอ้ยแม่จะขายทำไมเดี๋ยวฉันก็รวยแล้วแม่เดี๋ยวฉันเอาเงินไปเข้าบัญชีก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวมาจ้ะ
เดี๋ยวฉันก็จะรวยเหมือนกัน เฮ้ย นี่มันบ่ายแล้ว เราต้องไปแทงหวยก่อนเดี๋ยวเราแทงไม่ทัน
รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก ห้า ห้า สาม แปด หก สอง
โอ๊ย ทำไมเป็นแบบนี้วะ เพราะแม่เลยเนี่ยเปิดเสียงดังฉันไม่มีสมาธิแทงเลยผิดหมดเลยโดนกินหมดเลยเนี่ย
โอ้ยไม่ถูกไหนว่าเจ้าพ่อคนนี้แม่นไงวะ หมดกันหมดกันไม่ถูกแล้วไม่เหลือแล้ว
ฉันก็หมดเหมือนกันแหละแม่ แม่ ฉันว่าเงินทุนของเราสองคนน่ะมันน้อยไปนะแม่ แม่ขายร้านนี้ไหมล่ะเราจะได้มีเงินเอาไปลงทุนเล่นหวยกันไง
แกเลิกพูดบ้าๆเลยไปแล้วก็ไปขายก๋วยเตี๋ยวหาเงินเลยไป ไปเลย
เอาไหมแม่
อืมไป
เฮ้ย
อืม กูขายหลาน
ขอบคุณครับ
จะมดครับจะมด จะมดอยู่นี่เอง ช่วยผมหน่อยดิ
ช่วยอะไรไอ้บอย
ผมไปซื้อเสื้อที่ตลาดอะดิตอนแรกเห็นติดราคาร้อยห้าสิบนะ แต่พอไปซื้อกลายเป็นหกร้อยห้าสิบได้ไงก็ไม่รู้หัวใจป้านั่นอะเล่นตุกติกกับผมแน่เลย
<laughs> ข้าว่าเองตาเสื้อเองมากกว่ามั้ง เองดูราคาผิดด้วยไอ้บอย
เออผมก็ไม่แน่ใจอะพี่ ผมก็เลยไม่กล้าไปแจ้งความที่สถานีตำรวจอะ แล้วเนี่ยพี่ไหนๆนะเราก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันอะพี่ไปช่วยดูที่ร้านให้ผมหน่อยดิผมว่ามันต้องโกงผมแน่ๆเลย
เออเออเออว่างๆไปดูให้แล้วกัน
มีเรื่องให้แม่ร้อนใจแบบนี้ แม่ต้องยอมขายร้านเสื้อผ้าแน่ๆเลยอะ เออคุณตำรวจคะ ฉันต้องขอเก็บตังค์ก่อนนะคะ พอดีฉันรีบอะค่ะ ฉันจะปิดร้าน
อ้าว อะไรเจ๊นี่ผมกินได้นิดเดียวเองเนี่ย
<laughs> ฉันรีบจริงๆค่ะ
เอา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  มาสิบนะ
ขอบคุณนะคะ
ไอ้บอย เอ็งดูแม่ค้าร้านนี้เด็ เปิดร้านขายของนะแต่เปิดเปิดปิดปิด ว่าอีกไม่นานอ่ะเจ๊งแน่ๆ เดี๋ยวเปล่า
ลูกค้ามันไปไหนหมดวะเนี่ย ยิ่งอยากจะได้เงินไปซื้อหวยอยู่เนี่ย
แม่ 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 แม่
อะไรของเองนางแอน มีเรื่องอะไรอีกล่ะ
แม่ ก็ไอคนที่แม่ไปโกงราคาเสื้อมันอะมันไปบอกตำรวจว่าแม่ไปโกงราคาเสื้อมัน มันจะเอาตำรวจมาจับแม่อะ
ตายโหงแล้ว หนังลูกทรพีเพราะเองคนเดียวเลยจะทำให้แม่ติดคุกเนี่ย
แม่ เงินเราก็ได้กันทั้งคู่อะแล้วแม่มาตีฉันทำไมเนี่ย แม่ ฉันว่านะ แม่เซ้งร้านนี้เหอะ ไอ้โซ่พงเสื้อผ้านี่ไม่ต้องไปขายแล้ว เราเอาเงินไปลงทุนซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่กันดีกว่านะแม่เนาะ แม่ คิดดูดีๆนะ ไม่งั้นแม่โดนตำรวจจับนะ
เออขายก็ขาย
นี่พี่นี่เลย
อ้าว เซ็งร้านไปซะแล้ว
หัวมันเซ็งร้านหนีเราไปแน่เลยพี่ แบบนี้ตามจับมันไงอะ
<laughs> นี่บอย เอ็งไม่รู้จริงเหรอวะ ว่าแม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะเขาเป็นลูกสาวของป้าร้านนี้
จริงเหรอพี่
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก สี่ สอง สาม สาม เก้า แปด ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่ง สี่ สอง สาม สาม เก้า แปด
ไม่ถูกไม่ถูกสักตัวหนึ่งโอ้ยฉันหมดตัวแล้วหมดตัวแล้ว
แม่ แม่ดูอีเว็บบ้านี่สิ มันหลอกฉันอะมันเอาเงินฉันไปหมดเลยอะแม่ ฉันทำไงดีอะ
จะให้ทำยังไงล่ะ ข้าก็โดนกินหมดตัวเหมือนเองนั่นแหละนางแอนทีนี้ก็เหลือแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวของเองนี่แหละ
ร้านก๋วยเตี๋ยวคงไม่เหลือแล้วล่ะครับ
ตำรวจ
คุณสองคนคงไม่ต้องไปทำหากินอะไรแล้วล่ะครับ เพราะคุณสองคนเนี่ย ต้องไปติดคุก ยินดีด้วยนะครับ ถึงคุณจะไม่ถูกหวยเนี่ย แต่คุณสองคนน่ะถูกจับแน่นอน
ฮะ
ในข้อหา หลอกลวงคนซื้อ และเล่นหวยเถื่อน
โอ๊ย เดี๋ยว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  แค่แค่เล่นหวยโดนจับด้วยเหรอ
โดนสิครับ คนเล่นหวยเถื่อน ซื้อเบอร์ทองเนี่ย จะต้องมีโทษทั้งจำทั้งปรับเหมือนกับเจ้ามือหวยแหละครับ
คุณตำรวจอย่าจับฉันเลยนะฉันหมดตัวแล้ว
ไม่ได้หรอกครับ เจ้าทุกข์เข้ามาแจ้งความ ว่าเขาถูกหลอกซื้อเสื้อ ตอนที่เขาซื้อติดราคาหนึ่งแต่ตอนมาจ่ายตังค์เนี่ยมีการเอาป้ายมาสับเปลี่ยนเป็นอีกราคาหนึ่ง อย่างเงี้ยถูกจับแน่นอน คุณด้วยนะครับ ซื้อหวยเถื่อนเล่นการพนันออนไลน์เนี่ยมันผิดกฎหมายนะครับ สิ่งที่ถูกกฎหมายอย่างเดียว ก็คือฉลากกินแบ่งรัฐบาล
แม่ทำไงอ่ะหนูไม่อยากโดนจับอ่ะแม่
ไม่ต้องร้องครับไม่ต้องร้อง คุณจำไว้นะครับ ว่าการพนันน่ะไม่เคยให้คุณกับใคร มันจะทำให้คุณน่ะหมดตัว แล้วก็จะกลายเป็นมิจฉาชีพ ผมเห็นมันนักต่อนักแล้ว เพราะว่ามันอยากจะได้เงินไปเล่นการพนัน เหมือนกับคุณและลูกสาวของคุณนะครับไปครับไปโรงพักกันบอย
เฮ้ย ไม่ไปแม่เฮ้ย เฮ้ยไป จับได้ไงคุณตำรวจมีหลักฐานเหรอหลักฐานก็ไม่มีฉันไม่ไปหรอก
หัวหมอซะด้วย นี่ครับหลักฐาน ชัดๆเต็มๆเลย โอ้โห เล่นสูงซะด้วย
แม่ทำไมแม่ไม่ทิ้งไปแล้ว
ไปครับ ไปโรงพักกันเชิญครับไปบอย
ไม่ไปปล่อย นี่มันอะไรกันเนี่ยชุดฉัน
เอ่อ มีอะไรหรือเปล่าคะคุณลูกค้า
แหกตาดูสิฉันให้เอาชุดมาแก้ให้เล็กลงไม่ใช่ให้มันขาดแบบนี้เข้าใจไหมเนี่ยฮะ
เฮ้ย มันเป็นแบบนี้ได้ไงเนี่ย
ฉันจะไปรู้ได้ยังไงฮะชุดฉันมันอยู่ที่ร้านคุณแล้วมาถามฉันฉันจะรู้ได้ยังไง
แต่ว่าฉันไม่ได้ทำนะคะ ฉันไม่ได้ทำจริงๆค่ะ
ไม่รู้แหละ คุณรู้ไหมว่าชุดนี้มันราคาเท่าไหร่ ร้านคุณต้องรับผิดชอบไปหาชุดที่แพงที่สุดในร้านคุณมาเปลี่ยนให้ฉันเดี๋ยวนี้
เออ งั้นเดี๋ยวฉันเข้าไปดูข้างในร้านให้นะคะ คุณลูกค้ารบกวนรอสักครู่นะคะ คุณลูกค้าคะพอดีว่าร้านเรามีชุดนี้ชุดเดียวค่ะที่เป็นไซส์ของคุณลูกค้าแล้วก็เป็นผ้าประเภทเดียวกันพอจะแทนได้ไหมคะ
ชุดนี้ราคาเท่าไหร่
เอ่อสามพันค่ะ
นี่คุณ มันจะไม่ดูถูกกันเกินไปหน่อยเหรอ คุณรู้ไหมว่าชุดฉันเนี่ย ราคาเป็นหมื่น
ฮะ เป็นหมื่นเลยเหรอคะ แต่ว่าเท่าที่ฉันดูจากชุดของคุณลูกค้าเนี่ยราคาไม่น่าเกินสามพันบาทนะคะ
พูดแบบนี้ จะไม่รับผิดชอบใช่ไหมฮะ ใช่ไหม
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะคุณลูกค้า
ไม่รู้แหละ ถ้าเกิดว่าร้านคุณเนี่ยไม่มีชุดราคาเป็นหมื่นเท่ากัน ถ้างั้นคุณก็ชดใช้เป็นเงินมาก็แล้วกัน
โทษนะครับ รบกวนช่วยมาดูชุดให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
เอ่อสักครู่ได้ไหมคะคุณลูกค้า
อ๋อไม่ได้ครับรบกวนจริงนะครับแป๊บเดียวเอง
รบกวนคุณลูกค้ารอสักครู่นะคะเดี๋ยวฉันมานี่ค่ะ เอ่อชุดมีปัญหาเหรอคะ
อ๋อเปล่าครับชุดไม่ได้มีปัญหาอะไรปกติดีครับ
อ้าวแล้วทำไม
คนที่มีปัญหาคือลูกค้าผู้หญิงคนนั้นต่างหากอะครับ ที่ผมเรียกคุณเข้ามาเนี่ยคือผมจะบอกว่าตอนที่คุณเอาชุดไปเปลี่ยนให้กับเขาเนี่ย ผมเห็นว่าเขาเนี่ยแอบขโมยเงินในร้านของคุณนะครับ
ฮะ จริงเหรอคะ
จริงครับไม่เชื่อเนี่ยคุณลองเปิดกล้องวงจรปิดดูก็ได้นะครับ ผมว่าลูกค้าผู้หญิงคนเนี้ยต้องตั้งใจมาหลอกเอาเงินที่ร้านของคุณแน่
เฮ้ยหืมเอ่อขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะที่บอกฉันอะนี่ฉันเกือบเสียรู้ผู้หญิงคนนั้นไปแล้วอะ คนแบบเนี้ยแค่เปิดกล้องแล้วก็แจ้งตำรวจจับอะไม่พอหรอกค่ะ
ๆแล้วคุณจะทำไงเหรอครับ
ขอโทษนะคะคุณลูกค้าที่ให้รอนานอะ
สรุปจะเอายังไง
อืมเอางี้นะคะ คือทางร้านอะไม่มีชุดราคาหนึ่งหมื่นเท่ากับชุดของคุณลูกค้าหรอกนะคะ
เอา ถ้าอย่างนั้นน่ะก็ชดใช้เป็นเงินสดมาสิแค่หมื่นเดียวเอง
เอ่อ ถ้างั้นฉันขอโทรปรึกษาสามีฉันก่อนได้ไหมคะ
นี่ เรื่องแค่เนี้ยคิดเองไม่ได้หรือไงฮะต้องโทรปรึกษาเนี่ย จะทำอะไรก็รีบๆทำ
ค่ะ
สวัสดีครับสถานีตำรวจสามโคกแจ้งเหตุอะไรเหรอครับ
ที่รักคะพอดีว่าตอนนี้ที่ร้านเรามีปัญหาค่ะคุณช่วยเข้ามาดูที่ร้านหน่อยได้ไหมคะ
เอ่อนี่เบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ
อ่าใช่ค่ะฉันรู้ฉันก็เลยโทรหาคุณนี่ไงคะ
อ๋อแสดงว่าคุณตั้งใจจะโทรแจ้งตำรวจเพื่อไม่อยากให้คนร้ายรู้ตัวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะลูกค้าเนี่ยเป็นผู้หญิงค่ะมาคนเดียวนะคะ
แล้วคุณมีหลักฐานมัดตัวคนร้ายหรือเปล่าครับ
มีค่ะงั้นเดี๋ยวฉันเอาชุดให้ดูนะคะคุณรีบมานะคะ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะรีบไปครับงั้นคุณเปิด จี พี เอส ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะตามพิกัดไปทีหลัง
ที่รักรีบมานะคะ
สรุปสามีคุณว่ายังไง
อ่า สามีฉันเขาบอกว่าเขาจะเข้ามาเลือกชุดให้คุณลูกค้าเองอะค่ะคุณลูกค้ารอสักครู่นะคะ
โอ๊ย เรื่องแค่นี้เอง ฉันต้องรออีกนานแค่ไหนเนี่ย ฮะ ฉันไม่รอแล้วถ้างั้นอะ
เออคุณลูกค้าคะ พอดีว่าสามีฉันเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะไม่ชดใช้เป็นเงินสดอะค่ะ แต่เขาจะชดใช้เป็นชุดผ้าไหมราคาสองหมื่นบาทแทนนะคะ
ชุดผ้าไหมสองหมื่นเหรอ
อืมใช่ค่ะคุณลูกค้าแต่ว่าฉันไม่รู้ว่าเป็นชุดไหนอะค่ะสามีฉันเขาจะเข้ามาเลือกให้คุณลูกค้าเองคุณลูกค้ารอได้ไหมคะ
อุ๊ย ได้ทั้งเงิน ได้ทั้งชุดผ้าไหมสองหมื่น เอาไปขายต่อยังได้เลย มีแต่คุ้มกับคุ้ม อะ ฉันรอก็ได้
งั้นรบกวนคุณลูกค้านั่งรอสักครู่นะคะ
นี่ เมื่อไหร่สามีเธอจะมาสักทีเนี่ย ฉันรอนานแล้วนะ
เอ่อ ใจเย็นก่อนสิคะคุณลูกค้าสงสัยรถจะติดอะค่ะ
โอ๊ย ถ้างั้นฉันไม่รอแล้ว เอาแค่นี้แหละ
เอ้ย อืม เดี๋ยวก่อนสิคะคุณลูกค้าเอ่อหมายความว่ายังไงเหรอคะเอาแค่นี้
หมายความว่า ฉันไม่เอาแล้ว ชงชุดอะไรเนี่ย ค่าเสียหายก็ไม่เอาแล้ว ขี้เกียจรอ
เออ
ชุดต้องเป็นหมื่นเลยนะครับ คุณจะมาเปลี่ยนใจเอาดื้อๆตอนนี้เลยเหรอครับ ผมว่ามันเสียดายชุดแย่เลยนะ
เดี๋ยวนะ แกรู้เรื่องของฉันได้ไง
แหม ก็ผมลองชุดอยู่ในห้องลองอะสิครับ ใครพูดอะไรเนี่ยผมก็ได้ยินหมดครับว่าคุยเรื่องอะไรกัน
แค่ได้ยินใช่ไหม ไม่ได้เห็นอะไรใช่ไหม
อ้าว หรือจริงๆแล้วคุณกลัวว่าผมจะเห็นอะไรเหรอครับ
เออเปล่า ฉันไปดีกว่า
เออเดี๋ยว
เฮ้ย
จะรีบไปไหนล่ะครับ
นี่ พวกแกทำอะไรอะปล่อยฉันนะ
รอก่อนสิคะ
เอ่อขอโทษนะครับนี่ใช่ร้านตัดชุดที่โทรมาแจ้งความหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ตำรวจ ตำรวจมาได้ไงอะ
ฉันเป็นคนโทรแจ้งตำรวจให้มาจับคุณไงคะ
นี่ ไหนแกบอกว่าแกโทรหาสามีไง แกหลอกฉันเหรอ
ที่คุณเนี่ยยังหลอกฉันได้เลย คุณตำรวจคะ ฉันขอแจ้งความจับผู้หญิงคนนี้ค่ะ ข้อหาขโมยทรัพย์สินในร้านของฉัน นี่ค่ะหลักฐาน หลักฐานมัดตัวขนาดเนี้ย หวังว่าคุณคงไม่กล้าปฏิเสธนะคะ
ไม่ได้มีแค่หลักฐานนะครับ แต่ผมเนี่ยยังเป็นพยานได้อีกหนึ่งคนนะครับ ผมเห็นกับตาว่าผู้หญิงคนเนี้ยขโมยเงินครับ
แกก็เห็นเหรอ
ใช่ค่ะ ลูกค้าคนนี้เป็นคนเห็นตอนที่คุณขโมยเงิน ไม่งั้นเนี่ยป่านเนี้ยคุณคงลอยนวลไปแล้ว
คุณโดนจับแล้วครับ
คุณ ฉันขอโทษนะ คือว่าฉันจำเป็นต้องใช้เงินนะ ฉันร้อนเงินจริงๆอะคุณ ฉันขอโทษ อย่าจับฉันเลยนะ
จะเดือดร้อนขนาดไหนเนี่ยก็ไม่ควรทำตัวเป็นหัวขโมยนะครับ รู้ไหมว่าการขโมยของคนอื่นเนี่ยมันผิดกฎหมาย
คุณ ฉันยอมรับก็ได้ อย่าจับฉันเลยนะ นะ นะ
คงไม่ได้หรอกค่ะ ดูจากคลิปเนี่ยก็รู้แล้วว่าคุณเนี่ยตั้งใจ เอาตัวไปเลยค่ะคุณตำรวจ
กรุณาให้ความร่วมมือด้วยครับ
โอ๊ย ฉันไม่อยากโดนจับบอกคุณตำรวจ ปล่อยฉันเถอะ ปล่อยฉันเถอะนะ นะคุณ
เชิญครับ
เฮ้ย คุณ คุณ